สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ว วันนี้ผมพาทุกๆคนมาดูต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียว มันก็คือต้นละมุดนั่นเองครับ วันนี้น่าเสียดายมากนะครับ เพราะว่าผลของมันใกล้จะหมดต้นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันดกมากๆนะครับ แต่ตอนนี้ผลของมันเหลือไม่เยอะแล้ว ผมพยายามหาว่าผลของมันอยู่ไหน นี่ก็คือผลของมันนะครับ เขาบอกว่านี่คือต้นละมุดสาลี่นะครับ ละมุดสาลี่เป็นอย่างไร มันก็คือต้นละมุดที่ให้ผลที่ใหญ่เป็นพิเศษนะครับ อันนี้ครับผมเจอผลของมันแล้ว แต่นี่ผลของมันยังเล็กอยู่นะครับ นี่ผลของมันยังไม่โต ยังเล็กอยู่เลยนะครับ ผมเคยเห็นผลของมันที่มันใหญ่เต็มที่แล้ว มันมีขนาดใหญ่ เทียบได้กับแอปเปิลลูกหนึ่งเลยทีเดียวครับ มันมีผลที่ใหญ่นะครับ มันออกกลมๆนะครับ ถ้ามันโตเต็มที่ แต่นี่เป็นผลที่มันยังไม่เต็มที่นะครับ ขนาดของมันก็เลยอาจจะดูยาวๆหน่อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูผลที่มันสุกแล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ มันโดนสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งกิน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวชะมดนะครับ และนี่ก็คืออีกผลหนึ่งที่ถูกมันบริโภคไปเรียบร้อยแล้ว น่าเสียดายมากๆนะครับ ทำให้วันนี้เราอดได้เห็นละมุดผลใหญ่ นี่ผมเจอแล้วนะครับ นี่ยังใหญ่ไม่เต็มที่นะครับ ถ้าเต็มที่มันจะไม่ยาวนะครับ มันจะกลม แต่นี่คือยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ถ้ามันสุกเต็มที่แล้ว พวกสัตว์ก็จะบริโภคมันไปหมดเลยครับ นี่ก็อีกเช่นกันนะครับ นี่เห็นไหม ผลแตกด้วยนะครับ น่าจะเกิดจากการที่มันตกมาจากที่สูงนะครับ เพราะละมุดต้นนี้ต้นมันสูงใหญ่มากๆครับ นี่ผมเจออีกแล้วครับ เห็นไหม นี่คือขนาดของมันนะครับ นี่ ใหญ่โตพอสมควรเลยครับผม เดี๋ยวผมจะ ให้ดูผลบนต้นนะครับ ปรากฏว่าผลบนต้นมันนั้นแทบจะไม่มีเหลืออยู่เลยนะครับ น่าเสียดายมากๆ ครับผม นี่ผมเจออีกลูกหนึ่งครับ ที่มันหล่นลงมา เห็นไหม เห็นไหม มันใหญ่นะครับ แต่มันโดนกินไปแล้ว มันโดนกินไปแล้วครับผม น่าเสียดายมากๆ ดูเหมือนว่าเราคงจะอดแล้วนะครับ คงไม่มีโอกาสได้บริโภคละมุดผลดีๆ ผลโตๆ แล้วล่ะครับ เพราะมันไม่มีอีกแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ผมคิดว่าเราคงจะต้องได้ดูได้เห็นละมุดผลใหญ่ในปีหน้านะครับผม ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกผลปีหน้าหรือว่าอีกกี่เดือนกันแน่นะครับ แต่ว่ามันใหญ่จริงๆ นะครับ ผลของมันน่ะ ไว้ถ้ามีโอกาสผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ